น้ำใสมากค่ะทุกคนใส ใส โอ้โห ก็น้ำหิมะเนาะ อันนี้น้ำหิมะ น้ำมาจากบนเขานะคะหิมะ นี่คืออะไรเนาะ ศิลปกรรมอะไรคะเนี่ย
Ja.
So wie die fahren, die nicht mit ihren kleinen Augen.
Nein, das würde ich nicht.
ดอกไม้จริงนะคะ ไม่ใช่ดอกไม้ปลอม <laughs> สวยไหมคะทุกคน สวยมาก นู่นข้างหลัง ข้างหลังนู้นเขานะคะ แล้วก็จะ นู่นเห็นขาวๆนู่นจะเป็นหิมะนะคะทุกคน นู่นจ้ะ ว้าว อันนี้ โรสมารีนะคะทุกคน ดอกโรสมารีนออก สวยมาก อันนี้ก็ดอกไม้ กับ ดอกทิวลิปค่ะ สวยไหมคะทุกคน นู่น
Ich komme nach.
นี่ดอกโมนนะคะ หรือดอกฝิ่นเนาะ ดอกฝิ่นเล็กจ้ะ ดอกฝิ่น ดู สวยไหมคะทุกคน นู่น ทั้งแปลงเลยค่ะ โอเคค่ะ พี่มดก็จะถ่ายเป็น คลิปสั้นๆนะคะ ลงไปให้พ่อแม่พี่น้องดูเนาะ จะได้ไม่เบื่อกัน ถ้ายาวเกินไปเดี๋ยวก็จะเบื่อ <laughs> นี่ค่ะ